นี่ค่ะทุกคนของเราก็มาถึงแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราสั่งของจาก Amazon ญี่ปุ่นนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าวันนี้เราสั่งอะไรมาบ้าง นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เปิดให้หน่อยค่ะ ว้าว มันคือ นี่ค่ะทุกคน ทุกคนเห็นไหม นี่ค่ะ ว้าว อะไรเอ่ย นี่ค่ะ นี่คือโมเดล <laughs> พูดผิด นี่คือโมเดลดาบพิฆาตอสูรนะคะทุกคน แล้วเจอกันคลิปต่อไปจ้า